สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ลูกตาลเองเจอกันอีกแล้วสำหรับในข้อสอบ TPAT สาม ส่วนที่ สอง ในหัวข้อของความคิดเชิงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ นอกจากน้องๆ จะเจอกับพี่เอแล้ว น้องๆ ยังเจอกับพี่ลูกตาลอีกด้วย พี่จะมาช่วยเสริมกำลังให้กับพี่เอด้วย ในส่วนของ part ที่เกี่ยวข้องกับความรู้ทางด้านฟิสิกส์วิทยาศาสตร์โดยทั่วไปทางด้านวิศวกรรมศาสตร์อ่าให้พี่เอ๋จัดการคนเดียวน่าจะเหนื่อยเอาการ พี่ขอแบ่งส่วนเอี่ยวด้วยละกัน วันนี้พี่ก็มีข้อสอบแนวนี้เทรนด์นี้มาฝากน้องๆด้วย ใครอยากดูแล้วรอติดตามกันเลยค่ะ มาเลยอย่ารอช้าสำหรับแนวข้อสอบของหัวข้อนี้ น้องๆจะเห็นว่าทางทปอได้ออกแนวข้อสอบหัวข้อนี้มา เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ซะเยอะมากเลย เป็นความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์น้องๆต้องได้คณิตศาสตร์แน่นอนอยู่แล้วถูกไหม และยังมีส่วนของวิทยาศาสตร์ทั่วไปที่เกี่ยวกับเรื่องของกราฟ กราฟ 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 แต่มันไม่ใช่ฟิสิกส์เน้นๆ เพราะว่าในตัวอย่างของเขาแอบบอกความสัมพันธ์มาให้ ตั้งโจทย์มาเกี่ยวกับเรื่องความเข้มแสงและระดับน้ำ <gasps> ดูน่ากลัวมาก แต่จริงๆ แล้ววัดความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ทั่วไป ก็คือจากความสัมพันธ์ที่เขาให้มา เกี่ยวกับความเข้มแสง เกี่ยวกับระยะห่างระหว่างหลอดไฟ และก็เกี่ยวกับระดับน้ำ น้องๆ ต้องจัดการตีความออกมาว่ากราฟจะหน้าตาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็ไม่ยากเกินไปใช่ไหมอ่าในเมื่อมันง่ายเกินไป พี่ขอเกร่งอ่าเกรงด้วยการใส่ความรู้ทางฟิสิกส์ให้กับน้องๆเข้าไปด้วย ออกมาเป็นโจทย์ข้อนี้จ้า เรามาดูพร้อมๆกันดีกว่า เขาบอกว่า โจ๊กและแจ็ค โจ๊กและแจ็คต้องการขึ้นไปถึงจุด C จุด C อยู่ด้านบนนู่น ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของทางลาดเอียง ถ้าทั้งสองคนมีมวลเท่ากัน พี่ไฮไลท์ไปด้วยเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา เขาบอกว่าสองคนนี้มีมวลเท่ากัน โดยโจ๊กเริ่มต้นที่ A อ้าวโจ๊กมาอยู่ที่ A ส่วนแจ็คเริ่มต้นที่ B แจ็คอยู่ที่ B ต้องการจะไปถึงฝั่งฝันก็คือสูงสุดนี้ที่จุด C เหมือนกัน กำหนดว่าทั้งสองมีอัตราเร็วเท่ากัน มีอัตราเร็วเท่ากัน กราฟความสัมพันธ์ระหว่าง พลังงานศักย์โน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้น กับเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปของทั้งสองคน เป็นไปตามรูปแบบใด <gasps> ทำไมมันยากอย่างนี้ล่ะพี่ พี่แอบแต่งเพิ่มให้มันมีการประยุกต์ใช้ความรู้ทางฟิสิกส์นิดนึง แต่หลังจากจบฟิสิกส์แล้วก็คือเราได้ความสัมพันธ์ออกมาแล้วว่า พลังงานศักย์โน้มถ่วงกับเวลามีความสัมพันธ์กันยังไง แล้วเราค่อยไปสังเกตกราฟจากความสัมพันธ์ที่เราได้ใช้ความรู้ทางฟิสิกส์กัน โอเค สรุปว่าโจทย์ข้อนี้บอกว่า โจ๊ก ขึ้นไปตามพื้นเอียงไปที่จุดสูงสุด แจ็คขึ้นไปตามพื้นเอียงไปที่จุดสูงสุด สองคนนี้มีมวลเท่ากัน มวลเท่ากัน มีอัตราเร็ว v ถูกไหม ที่เท่ากันด้วย ถามหากราฟความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานศักย์โน้มถ่วงกับเวลา ให้มาพลังงานศักย์โน้มถ่วงโจ๊กแจ็คเส้นเป็นยังไงกันบ้าง โจ๊กเป็นเส้นปะ แจ็คเป็นเส้นเต็ม อ่าโอเค โจ๊กแจ็คว่ากันไป อันนี้หน้าตาคล้ายๆกันเหมือนเส้นเดียวกันขึ้นไปเลยระดับเดียวกัน มาเรามาพูดกันก่อนความสัมพันธ์มันเป็นยังไง ขอเพิ่มอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง พลังงานศักย์ของคนใดคนหนึ่งก่อน มีการเปลี่ยนแปลงยังไง อี พี อี พี พลังงานศักย์โน้มถ่วง หาได้จาก เอ็ม จี เอช ถูกไหม อี พี เท่ากับ เอ็ม จี เอช คราวนี้อย่างคนหนึ่งอย่างเช่นโจ๊ก โจ๊กตอนแรกอยู่ด้านล่าง อ่า reference ระดับอ้างอิงพี่ให้อยู่ที่พื้นดินเลย แจ็คก็เช่นเดียวกัน เอาโจ๊กก่อนละกัน โจ๊กอยู่ระดับอ้างอิงที่ด้านล่าง มีการเปลี่ยนความสูงขึ้นไป มีการเปลี่ยนความสูง เอ็ม จี แล้ว H เปลี่ยนแปลง มันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์โน้มถ่วง โจ๊กมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงเปลี่ยนไป เพราะว่าเขาจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน แจ็คล่ะ แจ็คก็เช่นเดียวกัน มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงเปลี่ยนไป เพราะเขาอยู่จากด้านล่างขึ้นไปที่ด้านบน ทำนองเดียวกัน และเพิ่มเติมอีกว่าระหว่างโจ๊กกับแจ็คมวลก็เท่ากัน ค่า G ก็เท่ากัน การเปลี่ยนแปลงความสูง เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเดลต้า H เดียวกัน เหมือนกันอะ M ก็อันเดียวกัน G ก็อันเดียว เดลต้า H ระหว่างโจ๊กกับแจ็คก็อันเดียวกัน เพราะฉะนั้น ระหว่างโจ๊กกับแจ็ค เดลต้า อี พี เท่ากัน เดลต้า อี พี เท่ากัน มาดูซิโจ๊กกับแจ็คอันไหนที่เดลต้า อี พี เท่ากัน แจ็คอยู่นี่ โจ๊กอยู่นี่ แจ็คอยู่นี่ โจ๊กอยู่นี่ อ่า ระดับที่หนึ่ง เดลต้า อี พี เท่ากัน ข้อหนึ่ง ข้อสอง เดลต้า อี พี ก็เท่ากัน ข้อสามไม่เท่าแล้วจ้ะ ข้อสามตัดทิ้งไหมข้อสี่ก็ตัดทิ้ง ข้อห้าล่ะ ข้อห้ายังได้ระดับเดียวกันอยู่ ข้อห้ายังได้อยู่ เดลต้า อี พี อยู่ระดับเดียวกัน เอ๊ะแล้วมันต่างกันยังไงต่อระหว่างข้อห้า ข้อหนึ่งและข้อสอง ต่างกันที่ค่าของเวลา ตอนนี้โจ๊กใช้เวลาเยอะสุด อันนี้แจ็คใช้เวลาเยอะสุด ส่วนอันสุดท้ายข้อห้า โจ๊กกับแจ็คใช้เวลาเท่ากัน แล้วเวลาดูจากตรงไหน ขอความรู้เรื่องของการเคลื่อนที่นิดนึง อัตราเร็วเท่ากัน เคลื่อนที่แบบความเร็วคงที่ S เท่ากับ วี ที ถูกปะอัตราเร็วมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นระยะทางจะเป็นตัวกำหนดค่าของเวลา ใครใช้ระยะทางเยอะต้องใช้เวลาเยอะ โอ้โห ชัดเลยโจ๊กกว่ามันจะไปปื๊ด ระยะทางมันเยอะมากเลยโจ๊กเนี่ย แน่แจ็คล่ะ แจ็คนี่ต้องขึ้นไปก่อน จืดจืดแน่นอนน้อยกว่า โจ๊กใช้ระยะทางเยอะกว่า เพราะฉะนั้นใช้เวลาเยอะกว่า มาแล้วคำตอบโจ๊กใช้เวลาเยอะกว่า ทาดาตอบแล้วข้อหนึ่ง ว้าว โอเค เป็นยังไงบ้างข้อสอบในหัวข้อนี้แนวนี้ยังเอาอยู่ใช่ไหม พี่แอบใส่ความรู้ฟิสิกส์เพิ่มเติมให้น้องๆอย่างแน่นปึก เป็นอันว่าเรียนทีเดียวได้มันแบบเต็มอิ่มกันไปเลยสำหรับข้อสอบของหัวข้อนี้ยังมีอีกหลากหลายรูปแบบมาก เป็นแนวข้อสอบที่ออกได้กว้างขวางมากจริงๆ เรื่องของเวกเตอร์ เรื่องของกราฟ เป็นความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ เรื่องของการออกแบบการทดลองมันก็ใช่นะพี่ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้แล้วที่จะทำโจทย์หลากหลายแนวที่พี่เตรียมไว้ให้ในคอร์ส อย่ารอช้าเรามาเจอกันในคอร์สมาตะลุยโจทย์ที่หลากหลายแนวให้แจ่มแหววกันไปเลยสำหรับวันนี้พี่ต้องอำลาน้องๆไปก่อน แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ บ๊ายบาย